วัสดีค่ะ วันนี้คุณครูจะมาพูดถึงสารเคมีกับชีวิตและสิ่งแวดล้อมระดับประถมศึกษานะคะ ในแต่ละวันเราสัมผัสสารเคมีจากอะไรบ้าง เชิญนักศึกษารับชมจากคลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับสารเคมีในชีวิตประจำวันของเรากันนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะ ในชีวิตประจำวันของเรานั้นมักจะต้องเกี่ยวข้องกับสารหลายชนิด ซึ่งมีสารเคมีเป็นองค์ประกอบทั้งสิ้น เราสามารถจำแนกเป็นสารสังเคราะห์และสารธรรมชาติ โดยการจำแนกสารเคมีนั้นต้องใช้เกณฑ์ต่างๆ มากมายนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูการจำแนกประเภทของสารเคมีในชีวิตประจำวันนะคะ เราจะต้องมาทำความรู้จักก่อนว่าสารเคมีคืออะไร ไปกันเลยค่ะ สารเคมีคือธาตุหรือสารประกอบที่รวมกันด้วยพันธะทางเคมี ซึ่งอาจเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหรือมนุษย์สังเคราะห์ขึ้น โดยองค์ประกอบที่เล็กที่สุดของสสารก็คือสารเคมีนั่นเองค่ะ ค่ะ หลังจากที่ทุกคนรู้จักกันแล้วนะคะว่าสารเคมีคืออะไร ต่อไปนะคะ เราจะไปทำความรู้จักกับสารเคมีในชีวิตประจำวันของเรากันเลยนะคะว่ามีกี่ประเภทมีอะไรบ้างนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ ประเภทที่1นะคะ สารปรุงแต่งอาหาร คือ สารที่ใส่ลงในอาหารเพื่อทำให้อาหารมีรสชาติดีขึ้น หรือเพื่อเพิ่มรสชาติต่างๆนะคะ เช่น ใส่น้ำตาลนะคะ เพื่อให้รสหวาน ใส่เกลือ ใส่น้ำปลา เพื่อให้รสเค็ม ใส่น้ำส้มสายชู น้ำมะนาว ซอสมะเขือเทศ เพื่อให้รสเปรี้ยวนะคะ สารปรุงแต่งอาหารแบ่งเป็น2ประเภทนะ ก็คือ 1 ได้จากการสังเคราะห์ เช่น น้ำส้มสายชู น้ำปลา ซีอิ๊ว ซอสมะเขือเทศ 2 ได้จากธรรมชาติ ยกตัวอย่างเช่น เกลือ น้ำมะนาว น้ำมะขามเปียก น้ำอัญชัน เป็นต้นค่ะ ประเภทที่2นะคะ ก็คือเครื่องดื่มนะคะ เครื่องดื่มคือสิ่งที่มนุษย์จัดเตรียมไว้สำหรับดื่มนะคะ และมักจะมีน้ำเป็นองค์ประกอบหลักนะคะ บางประเภทได้รับคุณค่าทางโภชนาการ บางประเภทดื่มไปแล้วนะคะ จะไปกระตุ้นระบบประสาท และบางประเภทนะคะ ดื่มเพื่อดับกระหายนะคะ สามารถแบ่งออกได้เป็น 7 ประเภทนะคะ ดังต่อไปนี้เลยค่ะ 1. น้ำดื่มสะอาดนะคะ เป็นเครื่องดื่มที่ไม่มีสิ่งอื่นเจือปน เป็นประโยชน์ต่อกระบวนการต่างๆในร่างกายของมนุษย์เรานั่นเองค่ะ 2. น้ำผลไม้ เป็นเครื่องดื่มที่มีประโยชน์มากอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งควรเป็นน้ำผลไม้คั้นสดนะคะทุกคน 3. นม เป็นแหล่งสำคัญนะคะของแคลเซียมและโปรตีน มีส่วนช่วยให้กระดูกเจริญเติบโตและแข็งแรง 4. น้ำอัดลมเป็นเครื่องดื่มที่ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ซึ่งจะประกอบด้วยน้ำ น้ำตาล สารปรุงแต่งที่เรียกว่าหัวน้ำเชื้อ ซึ่งเป็นส่วนผสมของสารที่ให้กลิ่นและสีนะคะ และกรดคาร์บอนิกค่ะ ซึ่งถูกอัดเข้า ในภาชนะบรรจุ บางชนิดนะคะอาจมีส่วนผสมของน้ำผลไม้เล็กน้อยค่ะ 5. เครื่องดื่มชูกำลัง เป็นเครื่องดื่มที่ให้พลังงานนะคะ มีส่วนผสมของคาเฟอีน ทาวรีน อิโนซิทอล และซูโครสหรือน้ำตาล เหมาะกับกลุ่มคนที่มีความต้องการทำงานอย่างต่อเนื่องนะคะ และเป็นระยะเวลานานๆค่ะ 6. ชาและกาแฟ เป็นเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของคาเฟอีนนะคะ มีผู้บริโภคเป็นจำนวนมาก และมีการทำไร่ผลิตชา และเมล็ดกาแฟหลายแห่งด้วยกันนะคะ ถือได้ว่าเป็นอุตสาหกรรมชั้นนำประเภทหนึ่งเลยนะคะ 7. เครื่องดื่มแอลกอฮอล์จะมีส่วนผสมของเอทิลแอลกอฮอล์ผสมอยู่ ได้แก่สุรา ซึ่งนะคะแอลกอฮอล์จะมีฤทธิ์กดระบบประสาทส่วนกลางทำให้ผู้ที่ดื่มเข้าไปในปริมาณไม่มากนะคะ จะรู้สึกผ่อนคลายเนื่องจากแอลกอฮอล์ไปกดจิตใต้สำนึกที่คอยควบคุมตนเองอยู่นะคะ แต่ถ้าหากดื่มในปริมาณมากขึ้นนะคะ จะทำให้เกิดอาการเสียการทรงตัว พูดไม่ค่อยชัด หรือหมดสติในที่สุดค่ะ ประเภทที่ 3 นะคะ สารทำความสะอาด เป็นสารที่มีคุณสมบัติในการกำจัดความสกปรกต่างๆ ตลอดจนฆ่าเชื้อโรคนะคะ สามารถแบ่งได้เป็นดังนี้นะคะ แบ่งตามการเกิดนะคะ ได้ 2 ประเภทนะคะ คือ 1. ได้จากการสังเคราะห์ เช่น น้ำยาล้างจาน สบู่ แชมพู ผงซักฟอก สารทำความสะอาดพื้นเป็นต้นค่ะ 2. ได้จากธรรมชาติ เช่น น้ำมะกรูด น้ำมะขามเปียก เป็นต้นค่ะ แบ่งตามวัตถุประสงค์ในการใช้งานนะคะ จะสามารถแบ่งออกได้เป็น 4 ประเภทนะคะ คือ 1. สารประเภททำความสะอาดร่างกายนะคะ ก็จะเป็นพวกสบู่ แชมพู เป็นต้นนะคะ 2. สารประเภททำความสะอาดเสื้อผ้านะคะ จะเป็นพวกของสาร ซักฟอกชนิดต่างๆเองค่ะ 3. สารประเภททำความสะอาดภาชนะนะคะ ก็คือน้ำยาล้างจานของเรานั่นเองค่ะ 4. สารประเภททำความสะอาดห้องน้ำนะคะ ก็จะมีทั้งสารทำความสะอาดห้องน้ำนะคะ ชนิดผงและชนิดหลอมเหลวนะคะ ซึ่ง สารต่างๆที่เรากล่าวมาค่ะจะเป็น สารที่มีคุณสมบัติทั้งเป็นกรดและเป็นเบสนะคะ ไปต่อที่ประเภทที่ 4 กันเลยนะคะ ก็คือสารกำจัดแมลงและสารกำจัดศัตรูพืชนั่นเองค่ะ เป็นสารเคมีที่ผลิตขึ้นมานะคะ เพื่อใช้ป้องกัน ใช้กำจัด และควบคุมแมลงต่างๆนะคะ ไม่ให้มารบกวนนะคะ มีทั้งชนิดผง ชนิดเม็ด และชนิดน้ำ สามารถแบ่งออกได้เป็น 2 ประเภทนะคะ ก็คือ 1. ได้จากการสังเคราะห์ เช่น สารฆ่ายุง สารกำจัดแมลง 2. ได้จากธรรมชาตินะคะ เช่น เปลือกมะนาว เปลือกมะกรูด เปลือกส้ม เป็นต้นค่ะ ประเภทที่ 5 นะคะ เป็นเครื่องสำอางนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ทาถู นวด โรย พ่น หยอด ใส่บนร่างกายนะคะ เพื่อใช้ทำความสะอาดและเพื่อให้เกิดความสดชื่นนะคะ ความสวยงาม เพิ่มความมั่นใจให้แก่ตนเองนั่นเองค่ะ สามารถแบ่งได้เป็น 5 ประเภทนะคะ ก็คือ 1. ใช้สำหรับผม เช่น แชมพู ครีมนวด เจลแต่งผม 2. ใช้สำหรับร่างกาย เช่น สบู่ ครีม โลชั่นทาผิว ยาทาเล็บ น้ำยาดับกลิ่นตัว แป้งโรยตัว เป็นต้นค่ะ 3. ใช้สำหรับใบหน้า เช่น ครีม โฟมล้างหน้า แป้งผัดหน้า ลิปสติก ดินสอเขียนคิ้ว 4. น้ำหอมต่างๆ 5. เบตเตล็ดนะคะ ก็เช่น ครีมโกนหนวด ผ้าอนามัย ยาสีฟัน เป็นต้นค่ะ ปัจจุบันนะคะเราจะพบสารเคมีชนิดต่างๆ ในชีวิตประจำวันของเราได้ตามทั่วไปเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านค้า โรงพยาบาล ร้านอาหาร หรือโรงงานอุตสาหกรรมนั่นเองค่ะ สารเคมีส่วนมากนะคะ ที่เราพบเจอในชีวิตประจำวันนะคะ จะเป็นสารเคมีประเภทที่ใช้ทำความสะอาดนะคะ มีประโยชน์คือมีคุณสมบัติในการกำจัดความสกปรกต่างๆนะคะ ตลอดจนฆ่าเชื้อโรค สารเคมีที่ใช้ทำความสะอาดมีอยู่หลายชนิดนะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่น สบู่ ผงซักฟอก น้ำยาล้างจาน น้ำยาดับกลิ่น น้ำยาล้างห้องน้ำนะคะ นอกจากมีประโยชน์แล้วยังมีโทษด้วยนะคะ นั่นก็คือถ้าเราทิ้งสารเคมีที่ใช้ทำความสะอาดลงในแหล่งน้ำปริมาณมาก จะทำให้เกิดปัญหาน้ำเน่าเสีย เพราะสารเคมีที่ใช้ทำความสะอาดมีส่วนประกอบที่เป็นอันตรายต่อสัตว์น้ำ หรือทำให้สภาพของแหล่งน้ำเสื่อมโทรม จนสัตว์น้ำดำรงชีวิตอยู่ไม่ได้ กลายเป็นมลพิษส่งกลิ่นเหม็น และไม่สามารถนำมาบริโภคได้ แถมยังเป็นอันตรายต่อชีวิตอีกด้วย ดังนั้นนะคะ เราจึงควรตระหนักถึงคุณประโยชน์และโทษของการใช้สารเคมีในชีวิตประจำวันของพวกเราด้วยเช่นกันนะคะ เพื่อโลกที่น่าอยู่และชีวิตที่ยั่งยืนเองค่ะ
จากการที่นักศึกษาดูคลิปวิดีโอนี้แล้ว นักศึกษาจะรู้ถึงผลกระทบของสารเคมีและวิธีหลีกเลี่ยงสารเคมีได้อย่างถูกต้องนะคะ